ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการข่าวที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเนี่ยเขาดีมากนะ
อ๋อ อืม
นะครับและผมไม่แน่ใจว่าการข่าวของประเทศไทยที่เกี่ยวข้องกับกัมพูชาเนี่ย
อืม
จะดีเหมือนกันหรือไม่ในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าเขาต้องสร้างอารมณ์ความรู้สึกของคนเขาตลอด
อืม
ในเรื่องชาตินิยม
อืม
คือปัญหาอื่นๆมันก็แก้ไขยากมาก
อืม
นะครับต้องยอมรับช่องว่างความเหลื่อมล้ำเนี่ย มันมันมันห่างกันมากระหว่างเมืองกับชนบท ความจริงค่าครองชีพกลางเมืองพนมเปญเนี่ยสูงกว่ากรุงเทพของประเทศไทยซะอีกนะ
อืม
ใช้เงินตระกูลดอลลาร์เป็นหลักนะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีเงินดอลลาร์นี่สะสมเป็นจำนวนมาก และประเทศเขาเนี่ยนะครับมันจบ ที่คนคนเดียว
อืม
ก็คือหมายความว่าบ้านเราอาจจะมีหลากหลายหน่วยงานนะแต่ของเขาถ้าจบตรงนั้นที่เหลือนี่จบหมด
อืม
คือหมายความว่า one stop service เลย
อืม
นะครับอยู่ที่ uncle หมดอะนะครับเพราะฉะนั้นและเขาอยู่ในอำนาจมายาวนาน
อืม อืม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่ากระทรวงการต่างประเทศกองทัพ นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงทั้งหลาย
อืม
อยู่ต่อเนื่องยาวนาน
อืม
ของเรานี่เปลี่ยนปั๊บเปลี่ยนปั๊บเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืม
ของเขานี่ครับนั่งนิ่งคาที่กันเลย
ก็ครองอำนาจยาวนาน
ครองอำนาจยาวนานในแต่ละส่วนงานที่เกี่ยวข้อง
อืม
กับในเรื่องความมั่นคง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอมาคราวนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าระยะเวลาสี่สิบปีเนี่ย
อืม
อารมณ์คนเบื่อเขาได้นะ
อืม
นะครับหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ได้แต่ว่าเขาใช้วิธีการจัดการ นะครับในทางการเมืองกับคู่แข่งเนี่ย
อืม
เขาไม่เปิดให้ให้เดินจนกระทั่งสุดตัว
อืม
นะครับช่องไหนดำเนินการกันได้ก็เขาก็จะปิดฉาก
อืม
และโดยนะครับโดยคนสำคัญก็จะอยู่ในกัมพูชาไม่ได้
อืม
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเขาต้องสร้างอารมณ์ของคนในชาติเขาอยู่ตลอดเวลา
แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเขามีเงินด้วย
มีดิ
เขามีกองกำลังเนี่ยที่สามารถสร้างรายได้พี่พี่บัณฑิตคะเนี่ยเมื่อกี้ที่พี่พูดถึงทางชายแดนนะมันมีการค้าขายระหว่างคนไทยและกัมพูชาใช่ปะมันมีการค้าชายชายแดนใช่ไหมอันนั้นมันคือที่มาของธุรกิจสีเทาที่นำเงินไปให้ฮุนเซนถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับผม
มันขนาดไหนตอนนั้นอะ
โอ้โหมันมันเยอะมากมีทุกอย่างครับไม่ว่าเป็นของเถื่อนทุกอย่างครับมีหมดเลยครับอ่า
เออ อืม
บูเทียนเหล้าเถื่อนคนเถื่อนคนเถื่อนหมายว่าคนข้ามไปข้ามมานะฮะคนเถื่อนแล้วก็รถยนต์เถื่อนเนี่ยโดยเฉพาะโดยเฉพาะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะถนนหนทางในกัมพูชาไม่ค่อยดีเขาจะสั่งปาเจโร่สมัยก่อนนะ
เออ
รถปาเจโร่นะมิตซูบิชิปาเจโร่รถขโมยอ่ะนะ
โดนลัก ในประเทศไทยครับ
รายรายได้แบบเนี้ยรายได้ทั้งรถเถื่อนเหล้าเถื่อนคนเถื่อนเนี่ยนะคะทางชายแดนเนี่ยส่งไปถึงผู้นำกัมพูชาถึงฮุนเซนไหมคะ
คืออย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเราจะพูดเออถึงไม่ถึงแต่ว่าบ้านเมืองนี้มันมีความเบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จ
นะครับเหมือนทางการไทยเนี่ยตอนไอ้ไอ้รถที่มันถูกขโมยกันเยอะๆยุคหนึ่งเลยใช้มาตรการเด็ดขาด
อืม อ่า
วิสามัญหมด
อ๋อ
นะครับก็หยุดระงับยับยั้งได้
ค่ะ
เมื่อก่อนนั้นเนี่ยนะครับปราบไม่อยู่
อืม
จนกระทั่งตำรวจปราบนะครับใช้วิธีการเลย จับวิสามัญวิสามัญมันก็คลี่คลายกันไป
อืม
ทั้งที่เราก็ไม่ต้องการอย่างนี้แต่ว่าไม่รู้จะหยุดอย่างไรกับการ
ค่ะ
ลักรถในประเทศไทยแล้วก็ส่งไปประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ไม่ใช่เฉพาะกัมพูชานะไอ้ข้างกัมพูชานี่ก็ส่งด้วยแต่ว่าณปัจจุบันนี้นะครับพอไทยมาตรการเด็ดขาดมันก็จบกันไป
อืม
คือบ้านเมืองเรามันปราบปรามกันได้ทุกเรื่องแม้กระทั่งข่าวไม่กี่วันมาเนี้ย
ค่ะ
นะครับในการที่ส่งทองคำออก
อ่าใช่
นะครับมูลค่ามโหฬาร
อืม
นะครับนับแสนล้านเนี่ย
อืม
ปัญหาว่าก็เขามีเงินขนาดนั้น
อืม
นะครับเขาเงินมาทองไปนะ
เออเงินมาท้องไป
เงินมาทองไป
แล้ว
แล้ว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 ไม่คิดว่าต่อไปเนี่ยนะครับว่าเงินเขาเงินของเขาเนี่ยมันจะไปสร้างกองทัพอากาศที่มันเป็นช่องว่างของเขาทำไมเขาจะทำไม่ได้บางคนมาคำนวณว่ารายได้จากคาสิโน รายได้จากสแกมเมอร์ธุรกิจสีเทาทั้งหลายในใช้เวลาไม่กี่ปีก็จะสร้างกองทัพซื้อกริปเพนได้เป็นร้อยลำความเป็นจริงนั้นต้องไม่ลืมว่าเขาก็มีปัญญาเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เตรียมสถานการณ์เหล่านี้
อืม อืม
นะครับที่ผมบอกว่าไอ้ไอ้เวลาที่เฉพาะหน้านี่คือกองทัพอากาศมันต้องฝึกมันต้องใช้เวลา แต่ไอ้เฉพาะหน้าเนี่ยนะครับเรื่องการใช้ปืนอาวุธสู้อากาศยาน
ค่ะ
ที่มีศักยภาพสูงเนี่ยไอ้นี่นะครับผมว่าฝ่ายความมั่นคงไทยต้องคิดอ่านในเรื่องนี้และผมเชื่อว่าเขาก็คิดเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าอาวุธครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับที่ยิงระยะไกลบางอาวุธยังไม่ได้ใช้งานนะ
อืม
นะครับพอใช้งานจริงๆเนี่ย นะครับก็ถึงกรุงเทพเหมือนกันนะ
ค่ะ
นะครับเพียงแต่เขาก็รู้ว่าผลลัพธ์เขาก็ต้องย่อยยับเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ระยะไกลบางบางอาวุธไม่ใช่ว่าไม่มี
อืม
แต่ว่าใช้เขาก็ต้องรู้ผลลัพธ์เช่นเดียวกัน
คือมันเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยเขาพยายามที่จะยั่วยุให้ไทยตอบโต้เพราะเขาเนี่ยมีเวลาสะสมอาวุธในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาที่หยุดยิงใช่ไหม
ใช่ ก็ก็ดึงเวลาดึงเวลาดึงเวลา
เขาดึงเกมไว้นะผมว่าครับครับ
ดึงเกมไว้ดึงเกมยังไม่พร้อมนี่ก็ยับยับเขาเรียกว่ายิงยับไว้เรื่อย
ครับใช่
อืมอืมอืม
สงครามครั้งแรกผมคิดว่าเป็นแค่สงครามทดทดสอบเฉยๆนะ
ค่ะ
สงครามครั้งที่สอง
ไอ้นี่จะเจอของจริง
เป็นของจริงละ ของจริงแล้วฮะไอ้ครั้งแรกทดทดสอบ ต่างฝ่ายต่างทดทดสอบกันเนี่ยฮะ
ค่ะ
กัมพูชาทดสอบเราใช่ไหมฮะว่าเราจะโต้ตอบวิธีไหนแล้วเขาจะแก้เกมเรายังไงผมมอง
ค่ะ
ถูกต้อง
ดูงั้นนะแต่ครั้งที่สองรู้สึกจะหนักหน่วงผมว่านะ
ถูกต้อง